กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้าสู่คลิปวิดีโอนี้และที่สำคัญเนี่ยขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่แวะเข้ามารับชมรับฟังนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาลุยเหมือนเดิมนะครับเอาเป็นว่าฝากท่านผู้ชมเนี่ยกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมคนละหนึ่งไลค์ก่อนจะเริ่มคลิปนี้หน่อยละกันนะครับผมกดกันหรือยังนะถ้ากดกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ขอบพระคุณมากเลยครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็วันนี้นะผมจะเป็น Free Fire นะฮะก็อ่ะตรงนี้นะผมคือประกาศนะครับผมเป็นประกาศนะก็โค้ดประจำวันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็ผมก็แลกโค้ดประจำวันไปละนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับผมเป็นชุดนารูโตะนะครับผมอันนี้ skin หมัดอันนี้ skin เลเวลเจ็ดนะอันนี้หัวบาวันอันนี้ดีกำทองหมวก F หัวเล็กนาล็อกปักธงโจรสลัด กางเกงนอนไอดีรองศักดิ์ชายนะครับของแลเอฟแล็กปักธงใหม่ นะตัวนี้ก็เป็นปลูกสวนแบบปลูกสวนโกการ์เด้นนะครับผม part ที่แล้วนะเอออันนี้ part นี้เป็น Free Fire นะครับก็ซึ่งวันนี้นะผมจะเป็นปักธงตัวใหม่ นะครับ โอเค อ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมไปจัดการอะไรให้เรียบร้อยก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวผมเข้าเกมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันในเกมอีกทีหนึ่งละกันนะครับผม เอาเลยครับผมก็เข้าได้จริงนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมคนดู นะก็นี่เลยนะครับผมเสื้ออิทาจินะครับผมนารูโตะบทที่สองนะครับอันนี้ก็เป็นเซตอิทาจิทั้งเซตเลยนะครับผมไม่มีอะไรใส่มาเพิ่มนะครับใส่มาเพิ่มนะผมก็จะเป็น skin หมัดนะผมเป็น skin หมัดตัดสายฟ้านะครับผมที่มาบทแรกนะครับผมหรือว่าบทที่หนึ่งนะฮะนี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูท่ากันนะครับผมท่าปักธงอยู่ตรงนี้ไง ท่าปักธง ปักธงจริงไม่ดูคนดูนี่ นี่เลยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมชอบธงโจรสลัดมากกว่านะ โอเคนะเดี๋ยวผมแปลงร่างก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนี่ท่าแปลงร่างนะครับผมในวงแหวนภาพลวงตา นะครับผมนี่ใครชอบสีขาวดำหรือว่าสีแดงดำเนี่ยมากกว่าเนี่ยก็คอมเมนต์บอกพูดคุยกันได้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ท่าต่อมานะครับผมอ่า จะเป็นฮาเวลนี่ฮาเวลเลยนะครับผมนี่ตัวนี้เป็นท่าทอมสัน นะครับผมท่าเวลเจ็ดนะ โอเคประมาณนี้เลยนะฮะอ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นท่าทองเขียวนะครับผมนี่ท่าเวลเจ็ดเหมือนกันนะครับ นี่เลยนะฮะ อ่าอย่างตึงเลยคนดู นะครับผมโอเคนะแล้วก็ตัวนี้เฮ้ยเวลแปดหรือเปล่า นะครับเวลแปดหรือเปล่าอันนี้ไม่ใจเหมือนกันนะครับผม นี่เลยนะครับซองแดงแมงป่องโอเคตัวนี้สกานะครับผมนี่คุณหูคุณตากันเช่นเคยนะฮะ นี่เลยนะครับ โอเค นะแล้วก็ตัวนี้เป็นท่าวิ่งนินจานั่นเองนะครับผมนี่ ในเมื่อมีนารูโตะมันก็ต้องมีท่าวิ่งหรือเปล่าคนดู โอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นท่าเต้นคู่นะครับนี่เลยนะครับผม เออนะครับผมเฮ้ยอีกคนใส่เสื้ออิทาจิอีกคนใส่เสื้อซาสึเกะเฮ้ย tag team เลยคนดูคือ คือแบบตึงเลยอะนะครับผมนี่คือ โอ้โหสุดยอดเลยคู่หูพี่น้องนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่กดติดตามฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะเวลาผมลงคลิปใหม่เนี่ยจะได้มารับชมก่อนใครแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่แวะเข้ามานะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม